มาเข้ามาหาพี่หน่อย
อย่ามายุ่งกับน้องน้อย
จันทิมาจ๋า มาใกล้ๆ
อย่าทำเป็นอ่อยเลยพี่เอส
<laughs> ก่อนลืน
พี่เอสเป็นอื่น
ทำไมจึงสวยจริงเล่าแม่สาว
อย่าพลูกผิวขาวเดี๋ยวเค้ก
ไม่ มึงร้องกลอนอะไรของมึงเนี่ย
อะไรอ่ะ
มึงไปเดินกลอนอะไรนักหนาล่ะ
แล้วมาดึงอะไรล่ะเนี่ย
มึงใช่จันทิมาไหมเนี่ย
จันนี่มาไหนแล้ว
ลองพิสูจน์มาสิ
ไม่ใช่
จันทิมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
จันทิมา
ใช่จันทิมาเพราะว่าเมื่อคืนพระองค์ได้กับจันทิมาแล้ว
เอ้ย
ไอ้หน้าเกลียด
จันทิมาหรือเปล่า
จันนี่มาไหนแล้วนี่จันที่เหม็น
ฮะ
ไม่ใช่ไปไม่กลับ
ไอ้ไปไม่กลับ
จันที่มาก็ต้องเป็นผู้หญิง
มึงแต่งตัวบ้าตัวบออะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไปหาจันทิมามา
เขามาแล้ว
จันทิมาใส่ชุดไทยไหม
อ่า
เออ ตอนที่จันทิมามาหาเราตำหนักมันมืดเรามองไม่เห็นแต่เราเห็นหน้าชัดมันหน้าขาวขาวอ่ะ
หน้าขาวๆแต่งชุดไทย
เออ เออ อยู่ไหน
เขาทรงบรรทับอยู่ที่ห้องบรรทมแล้วฝ่าบาท
จันทิมา แม่จันอาย จันทิมา มาถูกใจข้า น้องเอส
เอาแล้วครับ
แหม น้องมาทำท่าเป็ด โอ้ย มันมืดว่ะขอโทษมองไม่เห็นอ่ะ มันมืดขอโทษ มัน มันมืดแต่มองไม่เห็นใครวะเนี่ย เห็นแต่หน้า
โอ้โห พวกคุณจะใจคอเอียมไม่ปานีเลย
มึงไม่ใช่นี่หว่า
ก็ไม่ใช่ไง
เฮ้ย
โอ้โห มาหน่อยเดียวเขียนคิ้วตั้งนาน
นี่มึงแต่งตัวบ้าตัวบออะไรเนี่ย
ข่าวพระเป็ดไม่ได้ทำกันง่ายๆนะกูบอกเลย
ชุดนอน
นี่มึงสามคนยังไม่ได้เรื่องเลยหรือไงเนี่ย
ไม่ใช่ฝ่าบาท
ฮะ มานี่เนี่ยมายืนคุยให้รู้เรื่อง
ครับ
เห็นบ้างหรือเปล่าจันทิมาเนี่ย
ไม่เห็น
จันทิมาเธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นผู้หญิงสวย
สวยด้วย
และเธอเป็นคนตัวเล็กเธอยืนสง่าผ่าเผยมึงจะห่ออะไรล่ะ
มันไม่ค่อยกล้าหน่อยมัน
จันทิมาเธอมาหาเรา
จันที่ จันที่มา
เราอยากจะเจอจันทิมาจะจะขาดแล้ว
มึงมาทำไม ที่พายเดือดร้อนทหารด้วย
มึงไปตามจันทิมามาสิวะ
เดี๋ยวเรียกให้ถ้าเจอนะ
จันทิมาเธอเป็นคนผิวขาวเธอเป็นคนสวย
ผิวขาว วันนี้เขาว่าจันทิมาใส่สีเลือดหมูป่ะ
ถ้าไม่เจอจันทิมานะถ้าไม่เจอจันทิมาจะบ้าตาย
เฮ้ย อีจันทิมารีบมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นขาดแน่ชุดกูอะ เดี๋ยวหาให้
จันทิมา
ใส่ชุดสีแดงป่ะ
เออ
สีแดงเข้มๆ
มึงมึงจะแต่งหน้างี้กูเห็นได้ไง แล้วจันทิมาไปไหนอ่ะ
เมื่อคืนนี้ฝันไม่ดีเลย ฝันว่ามีงูมาฉก
นอนไม่หลับเลย
เฮ้ย
ระวังระวังจะเจอจงอางพวกมึงอะ
จันทิมา
เขามาอย่าง
จันทิมาลอยมาแล้ว
ว้าว
ใครลอย
จันทิมาลอยมาแล้ว
ลอยมาแล้ว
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 หล่น
ตุ๊บ
อ๋อ
จันทิมา
โอ้โห
ช่างสวยจริงนะ
อ่า
สวยจริงนะ แม่จันทิมาสาวน้อย
เจ้าเป็นอะไรวะเนี่ย
เป็นไรอะ
เจ้าเป็นอะไรวะ
ไม่มึงอะเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย
แม่งทัดดอกไม้มาด้วย
ไปปัดเป็นติวเสียดเลย
มาอยู่ที่หูกูได้ไงวะเนี่ย
ใส่มา
ใครอีกเนี่ย
องค์บาสลอง
เอ้า
แล้วไปเอาท่าลองไมโครเวฟกูมาทำไมน่ะ กูอุตส่าห์ลองไมโครเวฟกูอยู่
จันทิมาไม่
กระหม่อมฉันอังสุมาพะยะค่ะ
ไม่ใช่นี่ อังสุมา
จันทิมาเป็นใครพะยะค่ะองค์บาสลอง
จันทิมาเธอมาหาเราในความฝัน เธอมาหาเราตำหนักเลย
รู้จักหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
ตั้งสติก่อนพะยะค่ะ
ไม่มีใครเห็นเลยหรือไง
ไม่มีพะยะค่ะใครชื่อจันทิมาพะยะค่ะ ตั้งสติก่อน
มาหวนนึกถึง ความฝัน ของแม่จันทิมา ตอนพี่เอามือไปคว้า เจ้ายัง ทำหน้าตื่นตื่น แล้วพี่ก็จับตรงนั้น
เขาจับอะไร
แล้วฉันก็จับตรงนี้ แม่อยากจะจับ อีกสักที แต่พอดี ฉันตื่น เจ้าอยู่ที่ไหน เราจัง ที่มา ช่วยมาเข้าฝัน ข้า อีกคืน